ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวครับกับเจ้า Mercedes-Benz AMG วัน นะครับวันนี้ได้แต่งกันให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับผมจะมีทั้งจูนแล้วก็แต่งแล้วก็ลายรถเนาะคันนี้ซื้อได้ในร้านค้าธรรมดานะครับผมมีคนขอเข้ามานะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคมาที่นี่นะครับ Buy and Sell นะครับผม Auto Show นะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ เลื่อนไปนะครับหาคำว่า Mercedes-Benz นะครับตัว เอ เอ็ม จี นะครับ เอ เอ็ม จี วัน ตัวนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้เป็นพระเอกของภาคที่ห้านะครับผมก็กดซื้อเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคลายนะถ้าอยากได้ลายแบบผมนะครับผมอยากได้ลายแบบผมก็เลื่อนเลื่อนลองเลื่อนหาดูนะครับถ้ามันไม่มีเหมือนผมก็ กดค้นหานะครับผมแล้วก็พิมพ์ลงช่อง description ว่า เอฟ วัน นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ นี่ขึ้นมาเต็มเลยนะครับก็ลองเลือกดูนะครับ มันก็ได้ลายประมาณนี้ครับคือความจริงแล้วเกมนี้ลายไม่มีผลครับไม่มีผลกับการขับขี่ของเราครับมีแค่เป็นสิ่งกระตุ้นหัวใจเฉยๆว่าเฮ้ยรถสวยแค่นั้นครับมีแค่นั้นเลยไม่ทำให้รถแรงขึ้นครับแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยนะครับ Garage ครับ Upgrade and Tuning นะครับผมตัวนี้จะเป็นจูนที่ผมแต่งไว้แล้วนะครับ Custom Upgrade นะครับผมมาเลือกที่นี่ก่อนครับมาดูที่นี่ก่อนนะครับตัว Conversion นะครับ Conversion มันปรับได้แค่ระบบขับเคลื่อนนะครับอันนี้รถเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้วเกาะถนนแน่นอนครับไม่ต้องไปแต่งอะไรครับใช้อันเดิมได้เลยนะครับ รูปกล่องเครื่องมือนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันที่ยางครับรถคันนี้ไม่มีตัวด้านหน้าให้แต่งนะครับตัวกันชนหน้าแล้วก็วิงหลังไม่มีให้แต่งครับไม่มีขนาดไม่มีให้แต่งมันก็ยังเกาะถนนขนาดนี้เลี้ยวดีขนาดนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูตอนแข่งนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะฮะ ตัวนี้จะเป็นยางนะครับผม ยางเราใช้เป็นยาง slick นะครับยางที่วิ่งในสนามเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะเกาะถนนนะเป็นพิเศษนะครับยางนี้แต่ว่าถ้าตกพวกถนนไปนะครับตัวลงไปเล่นถนนตรง ทางดินอะไรเงี้ยมันอาจจะเสียเปรียบนะครับผม โอเคขนาดยางนะครับขนาดยางเป็นสามหนึ่งห้านะครับด้านหน้านะครับ ล้อแม็กไม่ได้เปลี่ยนนะครับขอบยางก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับตัวขนาด ล้อแม็กเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอเคเรามาดูกันที่ระบบเกียร์นะครับผมระบบเกียร์นะครับเกียร์ผมจะใช้เป็น Race Transmission นะครับช่องที่สองนะด้านบนที่มันเขียนว่า Install นะครับ โอเค ถัดมานะครับเพลาเพลาเป็นเพลาแต่งนะครับ เพลาสุดท้ายเลย Differential จะใช้เป็น Race นะครับเพื่อที่เราจะได้ตัวปรับแต่งได้นะครับ ปรับแต่งตัว Differential ตอนท้ายได้นะ ตัวนี้ระบบช่วงล่างนะครับโช้คอัพเป็นโช้ค Race นะครับ Race Spring ตรงนี้นะครับให้มาใส่เป็น Race Spring นะครับจะได้จูนได้นะครับ ตัวนี้ครับ anti-roll bar นะครับผม ใส่สุดเลยทั้งสองอันนะฮะอันนี้ก็ anti-roll bar นะครับ ไล่เบานี้จำเป็นครับต้องใส่เป็นสุดนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งตันสี่นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับประมาณโดยประมาณนะครับ โอเค เรามาดูเครื่องกันนะครับเครื่องนะครับเป็นยัดเทอร์โบนะครับเทอร์โบสุดนะครับผม ตัว cam แล้วก็วาล์วนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สุดนะครับ ระบบถังน้ำมันไม่ได้แต่งนะครับถ้าแต่งมันจะเกินนะครับเห็นไหมไม่ได้แต่งนะครับใช้แค่นี้พอเก้าเก้าแปดนะครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าจูนกันนะครับ ลมยางเป็น สองจุดหนึ่งสาม กับนี่ฮะ สอง สองจุดสองสาม สองจุดสองสาม ครับลมยางครับ หรือจะปรับเป็น หนึ่งจุดห้า ก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ด ก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เกียร์นะครับเป็น สามจุดสองเจ็ด นะครับ ปรับแค่ Final Drive ก็พอนะครับ อันนี้ไม่ได้จูนอะไรเยอะเลย แค่ Final Drive ก็พอ รถมันดีอยู่แล้วนะครับ Element นะครับ ผมมาปรับแค่ตรงนี้ให้เป็น เจ็ด ครับ เจ็ด ก็พอ ด้านบนเป็นลบสองนะครับ แล้วก็ลบ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมครับ Anti-roll bar ครับ หนึ่งกับหกห้า นะครับ เป็นการถ่วงน้ำหนักรถนะครับ ตัวนี้ทำให้รถ balance นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แต่งนะครับ ไม่ได้ปรับอะไร Damping ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ Aero ไม่มีให้ปรับเพราะเราไม่ได้แต่งมานะครับ เบรกเป็น หกห้า กับ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ คันนี้เบรกดีมากนะครับ มากๆ Differential นะครับ สิบห้า สี่ห้า หกห้า ครับ แค่นี้เลย เอา Deceleration ออกนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเข้าโค้งอ่ะ แล้วมันเลี้ยวไม่สุดครับ มันเหมือนมันตีกลับนะครับ ผมก็เลยต้องเอาออก Deceleration นะครับ มันจะตีกลับนะครับผม เป็นการลดสะบัดนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกันเลยนะครับ มาที่เราจะแข่งในวันนี้ครับ เป็นออนไลน์นะครับ ผมโหมดเจอกับคนนะครับ ผู้เล่นเนาะ ก็คัดตัว top top มาเล่นด้วยกันนะครับ ไม่ top ก็เล่นได้นะ แต่ว่าแล้วแต่เราจะไปเจอห้องไหนนะครับ ว่าห้องนั้นเจอคนเก่งหรือเปล่า เจอรถตัว meta หรือเปล่านะครับ ผมเลือกมาที่ street นะครับ แล้วก็มา เอส สอง นะครับ เลือกรูปฟันเฟืองเขียวเนาะ confirm ครับ มาด่านมาแล้วนะครับ ผมกดโอเคไปเลยนะ แล้วก็มาเลือกรถนะครับ จะเป็น Mercedes-Benz เอ็ม จี วัน นะครับผม คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันติด top top หรือเปล่านะครับ มาด่านมาแล้วนะครับผม ก็ด่านแรกเป็นด่านอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย Hilltop Descent นะครับ โอเค ตัวนี้ได้อยู่ ก็จะเจออะไรบ้างครับ Aventador นะครับ มีรถใหม่ มี Urban Label มาใหม่เลย เพิ่งมาใหม่ Rimac Concept นะครับ แล้วก็ Huracan P นะครับผม เดี๋ยวเจ้า เอ เอ็ม จี วัน ของเรานะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ด่านที่หนึ่งนะครับ ที่จริงผมก็ไปลองเล่นมาแล้วแหละคันนี้นะฮะ ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบแปด ตาม กว่าจะได้จูนนี้มา <laughs> เราเล่นเราเล่น ไปทดลองมาแล้วนะครับ จูนนี้มัน work นะครับผม มีรถใหม่มาด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอเข้าโค้ง เดี๋ยวเรารู้กันครับ คันนี้โค้งดีเกาะสนามหนึบๆ แบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยฮะ รถใหม่ทำไมแรงจังเลย คันข้างหน้าเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อคืนเลย แล้วก็มีคนเอามาทำลงออนไลน์นะครับ มันเพิ่งอัปเดตเข้าเมื่อคืนประมาณ สิบสอง กิกมั้ง เพราะผมจำไม่ผิด เบรกนะครับ รถเรามันจะออกตัวเร็วนะ แบบรอบมันเร็วนะครับ รอบมันจัดนะครับ แล้วก็เกาะถนนด้วย โค้งด้วยนะครับ ดูโค้งดีด้วย เนี่ยแบบนี้เลยฮะ โอเค ชึบ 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 เอ เอ็ม จี วัน นะครับผม เนี่ยติดท็อปสามอยู่นะ โอเคอยู่นะฮะ โอเคอยู่ ข้อเสียก็คือไม่ได้รอบปลายอีกแล้วนะครับ รถพวกนี้ มันเป็นรถสนามเนาะ มันต้องวิ่ง ต้องวิ่งทาง circuit นะครับ ต้องวิ่งด่านตัวรถ racing นะครับ ที่ไม่ใช่ street แบบนี้นะครับ street มันจะสู้รถพวกเร่งเร็วๆ ตอนท้ายไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ มาด่านถัดมามาแล้วนะครับผม ด่านนี้ได้เข้าไปในเมืองด้วยนะ นานจริงด้วย แล้วก็ไปจบหลังเขานะครับ ตอนท้ายนะครับ เออบานนี่แรงอยู่นะ เมื่อกี้นี่เจอไปนะฮะ ตอนต้นต้นสนามแล้วก็แซงหายไปเลย ไหลยาวไปเลย ไปครับไปเข้าในเมืองอาจจะแอบยากหน่อยหนึ่งนะครับ เบรกนะครับ เบรก อ่า ชนครับ เมื่อกี้ชนเห็นไปหนึ่งคนนะ ซ้ายมือ น่าจะดูทันกัน ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ เมื่อกี้มีดิฟกระโดดเนินนิดนึงนะฮะ อ้าว เหินครับ เหิน แล้วก็มีคนชนรถไว้ครับ เรียบร้อย ทำตัวได้น่ารักมากนะฮะ ข้างหน้าเขาก็บดบดบี้บี้กันครับ เรียบร้อยครับ หลุดหนึ่งคันครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่สามแล้วนะครับ อาศัยไว้ไม่พลาดเอานะ นี่ซ้ายนะครับ นี่ก็ซ้ายครับ อู้ ทำไมข้างหน้าเขาไหลไวจังเลยเลี้ยวดีครับ เลี้ยวดีเป็นไง เลี้ยวดี มันเลี้ยวดีนะฮะ อย่างที่ว่านะครับ มันเป็นรถเหมาะกับ circuit เนาะ อันนี้ผมเอามาเล่นผิดประเภทนะครับ <laughs> แค่อยากให้ดูเฉยๆว่า เออ ถ้าเจอโค้งนะครับ ในความเร็วๆ มันจะเลี้ยวได้ไหมนะฮะ ก็ทดสอบกันไปเลยนะครับ แบบนี้ เอ้า ลืม checkpoint อะพี่ ที่สองแล้วนะครับ เรา อู้ ขนาดเขาลืม checkpoint เขายังเร่งตามมาได้เลย รถไฟฟ้าหรือเปล่าข้างหน้านี่โอเคครับ นี่มา มา โค้ง โค้ง กินโค้งกันหน่อย อืม กินโค้งกันหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นที่หนึ่งครับ เข้าที่หนึ่งครับ แน่นอน จังหวะนี้ ทุลักทุเล <laughs> ทุลักทุเล แต่ไม่เป็นไรครับ ขึ้นที่หนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมออกตัวสุดท้ายก็ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิม <laughs> แต่ถ้าไม่พลาดเนี่ยผมขึ้นไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าพลาดก็ผมแซงนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้หลงเลี้ยวเข้าไปในป่า แล้วมันก็เลยกุกกุกกักกักนะฮะตอนจบ โอเค ด่านสุดท้ายมาแล้วนะครับผม มาดูกันว่าด่านนี้ใครจะเป็นพระเอกนะครับ โอ้ มีปากานิมาเข้ามาใหม่ Zonda R มี Zonda R เข้ามาแล้วก็ จี ที สาม อาร์ เอส สองพันสิบหก นะครับ เข้ามาใหม่ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ one two three อื้อหือ แรงเกิน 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 ไม่ได้เบรกเลยฮะ แทบไม่ได้เบรกเลย ชน เรียบร้อย ชนหนึ่งคัน ทีนี้ขึ้นอยู่กับการควบคุมรถแล้วนะครับ เนี่ย ชนกันนะ อะไรวะ โอ้ เดี๋ยวไปแซงคืน เดี๋ยวไปแซงคืน รอแป๊บ ไม่รู้จักเบรก อืม ไอ้หนุ่ม เรียบร้อย ไม่รู้จักเบรกก็เรียบร้อยไปนะฮะ มาแซงคนอื่นแล้วการชนนะครับ แบบนี้ไม่ work นะครับ คันหน้ามันแรงกว่า มันเร่ง มันเร่งเร็วกว่า มันน่าจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะ ตอนนั้นน่าจะเป็น อูฮาร่าคอนเซปต์หรอ ของ Aston Martin นะ โอเคครับ เข้าโค้งครับ ตามหลังมาด้วย นี่ครับ Zonda R ครับ มัวแต่นึกชื่อรถสมาธิหลุด ชนตูดอีกอะ แลมโบคันนี้นี่ เบรกครับ คันนี้เบรกดีมาก เห็นไหม เบรกอยู่ อ่ะ แลมโบแหก <laughs> แลมโบแหก เนี่ย ไม่รู้จักเบรก ชอบเร่ง หนู อย่าพลาดละกันนะครับ ข้างหน้า ไม่งั้นผมขึ้นนะ แต่อาจจะไม่พลาดหรอก ก็น่าจะขับดีอยู่นะครับ เขาไม่ได้ชนอะไร เขาไม่ได้ชนเรา อาจจะไม่พลาดใช่จนจบเกมเลยนะ ก็ติด top สามเหมือนเดิมครับ มีด่านที่สองและที่หนึ่งนะครับ ด่านหนึ่งนะครับ ก็นี่ด่านสุดท้ายแล้วเนาะ เรียบร้อยนะครับ เอ เอ็ม จี วัน เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ เอ เอ็ม จี วัน เห็นข้อดีข้อเสียมันยังไงกันบ้างหลังจากที่ผมขับให้ดูนะครับ ลองไปแต่งตามดูก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าคันนี้มันขับโอเคขับประเภทไหนขับแบบไหนนะครับถึงจะโอเคกับมันนะครับ ก็ถ้าสำหรับผมนะ มันจะเน้นเข้าโค้งระยะกลางนะครับ ถ้าโค้งระยะแคบรถมันจะออกตัวแบบสะบัดหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้มันจะได้ด่านพวก sprint นะครับ ด่านที่มันเป็นวิ่งทางไกลของด่านรถ racing ไอตัวนั้นนะฮะ แล้วก็อาจจะมีด่าน circuit เข้าไปด้วยนะครับผม ตัวนี้แต้ม สี่สิบแปด สี่สิบแปด เท่ากัน <laughs> โอเค จบไปแล้วนะครับผม คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ หน้าเป็นไรรอติดตามนะครับกำลังไล่เคลียร์ตารางให้อยู่นะครับผม ตอนนี้เราก็ปิดไปแล้วนะครับ เราปิดไปแล้วมี เอ็ม จี วัน นะครับ เอาออกเลย เหลือนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคันนี้ครับ โอเค เหลือคิวไปคันนี้นะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ผมลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ